วันนี้แม่มอสพากินกันอีกแล้ว วันนี้มากินร้าน TypeTree กันนะคะ ที่อยู่ที่อ่างทองนะคะ แต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะ ตรงนี้ก็จะเป็นกระจกบานใหญ่แล้วก็มาสั่งอาหารกันเลยนะคะ แล้วเราก็จะไปเลือกโต๊ะนะคะ นี่ข้างนอกก็เป็นวิวสวยๆนะคะ นี่น้ำพุ แล้วก็มีน้ำตกนะคะ น้ำตกสวยมากแล้วก็เย็นสบายเลยนะคะ อันนี้กาแฟของพ่อนะคะ แล้วก็จะมานั่งชิงช้ากันเลย ชิงช้าครับเป็นแบบไม้ๆนะคะ จริงๆแล้วมันก็มีอาหารปลานะคะ แต่อาหารปลาหมด และตรงนี้ก็จะเป็นที่ถ่ายรูปนะคะ ก็เดินได้ด้วยนะ อันนี้กินน่าจะช็อกโกแลตไมมิ้นนะคะ ที่มันเป็นมิ้นมิ้นที่มันเป็นเย็นๆน่ะ นี่แล้วก็น้ำพุนะคะ อร่อยมากเลย กินเกือบแบบกินเกือบครึ่งแก้ว นี่แล้วก็จะไปนั่งรถไฟกันเลยนะคะ เราก็จะไปตอนที่ถ่ายรถถ่ายถ่ายไดโนเสาร์กันเลยนะคะ พ่อก็จะถ่ายให้สุดเลยนะ แล้วก็ว้าไปกันเลยนี่ ว้าไปตอนที่ไปนั่งรถไฟนะคะ ก็ว้าไปเลย นี่แล้วตรงนี้ก็จะเป็นม้าแล้วมันก็มีช้างด้วยนะ เป็นช้างแมมมอธแล้วก็นั่งไปเรื่อยๆ แล้วเราก็จะเจอไดโนเสาร์ตัวตัวนู้นนะคะ แต่ที่นั่งเขานั่งสบายมากเลยนะ อันนี้ก็เป็นโรงแรมด้วย นี่ไดโนเสาร์ที่กลัวที่สุดมันแด้แต่แต่ก็แบบสนุกมาก อันนี้ก็เป็นมุมถ่ายรูปนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นลำธารเป็นน้ำตกนะคะ เมื่อกี้ก็เซนิดนึง แล้วเราก็ตามก้อนหินไปเลยนะคะ มุมสวยมาก น้ำตกมีสอง สองน้ำตก สามน้ำตกมั้ง แล้วก็ตรงนี้เป็นละอองน้ำนะคะ เหมือนเราอยู่บนสวรรค์เลยนะคะ ทุกคนแบบละอองน้ำเขาปล่อยมาจากไหนไม่รู้นะ นี่ แล้วเราก็ไปยืนบนนี้ก็จะเหมือนสวรรค์ที่เราอยู่เลยนะคะ และตรงนี้ก็พีคที่สุดเลยก็คือสะพานน้ำนะคะ ตอนแรกเดินไปก็กลัวไปนะคะ แต่ไปไปมาๆเดินคนเดียวได้แล้ว เพราะว่าไม่กลัวแล้วก็เดินทดลองไปก่อนนะคะ และอันนี้ก็จะเป็นกาแฟพ่อที่สั่งมาเราไม่ได้สั่งนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวกินไม่หมด ก็วิ่งมาแล้วนะคะทุกคน แล้วพ่อก็ถ่ายกาแฟนะคะ บ๊ายบาย ถ้าแม่มอสจะไปที่ไหนทุกคนตามไปด้วยนะติดตามด้วย